ไอ้ด้านในเนี่ยมันจะหักนะ เวลาวางไว้ผมแนะนำเลยนะ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาร์ทไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระป๋อง sparkling นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ แล้วก็ผมมีเพจ Facebook แล้วนะครับ ใช้ชื่อว่าแทนมาร์ทไรเดอร์รีวิวนะครับ ก็เข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของกระป๋องกันนะครับ ส่วนกระป๋องก็เป็นรูปหน้าของ Mask Rider Build ร่าง Sparkling นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เขียนว่า Rabbit Tank Sparkling นะครับ และตา ฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำเงิน นี้จะเป็นสีแดง ก็ด้านในจะมีไฟนะครับ ไฟเขาค่อนข้างสวยนะ ออกซ้ายออกขวาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท่อสีแดง ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่าสเตนเลสนะครับ ลายสเตนเลส แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโค้ดของเขานะครับ ผลิตปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใส่ถ่าน สาม ก้อนถ่านกระดุมนะครับ ก็ อาจจะไม่ต้องแกะนะ เพื่อนๆน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น คิว อาร์ code ของเขานะครับ ด้านบนก็เป็นที่เปิด เหมือนน้ำอัดลมเลยนะ ครับผม โอเค เดี๋ยวลองเขย่านิดนึง มันจะมีเสียงนะ เสียงเหมือนน้ำอัดลมประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยนะครับ อ่ะ เสียงแรกมันจะเป็นเสียงนี้นะครับ เสียงที่สองนะครับ ก็มีสองเสียงนะครับ เสียง อ่า เปิด เสียงโซดานะครับ เสียงหนึ่ง แล้วก็อีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงโซดา แล้วก็ตามด้วยดนตรีนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้เมื่อเราเปิดออกมานะครับ มันจะมี ปุ่มคล้ายๆ หัวเปิดของขวด full bottle นะครับ อันนี้ก็เป็นสองอันนะ แต่ว่ามันบิดไม่ได้นะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยว ลองเปิดอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะสุ่มนะครับ ครับ ลองดู อีกครั้งนะครับ อ่ะมาแล้วเสียงนี้โอเคครับนี่แหละครับมันก็มีสองเสียงนะเวลาเปิดออกมา อันนี้มันค่อนข้างจะเปิดยากหน่อยนะครับเพราะว่าข้างในมันหักแล้วผมโมมานะครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะครับเดี๋ยวขอเปิด Build Driver ก่อนนะครับ Build Driver เนี่ยผมได้รีวิวไว้แล้วนะเพื่อนๆย้อนไปดูกันได้นะครับ โอเคครับงั้น ตัวนี้อ่า ถ้าเราเขย่า มันจะมีเสียงนะครับ sparkling นะครับ แต่เมื่อเราเปิดแล้วเสียงจะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะไฟอย่างเดียวนะ อ่าเดี๋ยวผมลองเขย่าดูนะครับ มันจะมีเฉพาะไฟนะไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าหยุดปั๊บ มันจะไม่มีเลยมันจะไฟมันจะหยุดเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างไปให้ดูรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็รอบที่สองผมค่อยอธิบายนะครับ โอเคครับถ้าไม่ตายนะครับ โอเคครับลูกเล่นของเขาก็มีแค่นี้นะครับมีแค่แปลงร่างกับใช้ท่าไม่ตายนะครับงั้นเดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยผมจะอธิบาย ไปด้วยแล้วก็แปลงร่างไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเสียงมันออกจากสองที่นะครับจาก Build Driver แล้วก็ Sparking ด้วยนะครับแต่เสียงที่ออกจาก Sparking น่ะจะเป็นเสียงโซดานะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะไฟค่อนข้างสวยนะ โอเคแปลงร่างกันครับ โอเคครับ ก็เสียงของ Build Driver จะสลับกับ Sparking นะครับ ก็เมื่อกี้ตอนจบเหมือนพอหมุนเสร็จ อ่า เสียงนี้ก็ประมาณ Are you ready ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เป็นเสียงกระป๋องล้วนๆเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปท่าไม้ตายกันนะครับ ก็หมุนต่อได้เลย ครับ ตอนที่เราหมุน Build Driver นะครับ เสียงมันจะออกมาจาก Build Driver ล้วนๆนะครับ ไม่ได้สลับไปสลับมานะครับ พอหลังจากนั้นเสียงมันจะออกจาก Sparking ล้วนๆเลยนะครับ Build Driver ก็แค่ Ready Go นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองคุยเรื่องหลักการทำงานของเขานะครับ ตัวนี้ถ้าเหมือนเพื่อนๆไม่มี Build Driver นะครับ ถ้าจะเล่นก็กดตัวนี้นะครับ ก็เหมือนแบบไปอยู่ standby ตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่จิ้มตรงนี้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งก็กลายเป็นแปลงร่างนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวนี้คิดว่าเพื่อนๆคงจะน่าอ่าน่าจะมี Build Driver อยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผม งั้นเราก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางของเขาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะ สามร้อยห้าสิบ ถ้าสภาพกลางๆก็อยู่ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จุดที่ระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ ไอ้ด้านในเนี่ยมันจะหักนะ เวลาวางไว้ผมแนะนำเลยนะ ให้เปิดไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ไว้เนี่ย หักแน่นอน เหมือนตัวนี้ของผมหักแล้วนะ ผมโมนะครับข้างใน เพราะว่าตอนซื้อมาน่ะ มันไม่หักนะ แต่ผมเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ อยู่ดีๆมันก็หักนะครับ ข้างในนี้ผมโมไปแล้ว โอเคครับ ก็ราคากลางก็อยู่ประมาณนี้ แต่ผมน่ะ ตัวนี้น่ะ ผมชอบมากที่สุดเลยนะ ในบรรดาของเล่นของบิวนะ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อก่อนเพื่อนเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ